สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผม KP Diesel อะไหล่ยนต์นะครับ ก็วันนี้ลูกค้ารถเดิมเป็น 5 เกียร์นะครับ มาเปลี่ยน 6 เกียร์กับทางร้านนะครับ จัดให้ขาวๆเลยครับ ครับนี่ก็เซ็ตไป 6 เกียร์ก็จะมีเกียร์ เพลากลาง คานเกียร์ ซุ้มเกียร์นะครับเนี่ย เซตนี้ผมจบกับลูกค้าไปที่รวมติดตั้งรวมของเหลว จบกันไปที่ 25,000 บาทนะครับ แต่เคสนี้ลูกค้าเพิ่มเป็นไฟวินมาชุดหนึ่งนะครับก็คิดเพิ่มไป 4,500 บาทนะครับ ก็นี่ครับมาดูกันเลยครับกำลังถอดอยู่ครับ 5 เกียร์ ครับช่างกำลัง ถอดของเก่า เดี๋ยวยกของใหม่เข้าตอนไหนเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับ ครับก็ติดตั้งเสร็จไปที่เรียบร้อยครับนี่ครับขึ้นเกียร์ไปแล้วครับ ตรงตำแหน่งเดิมทุกอย่างครับ เปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนคานเกียร์ครบครับ เพลากลางครับตำแหน่งเดิมเลย ส่วนลูกเฟืองท้ายครับสามารถใช้ด้วยกันได้ครับกับตัว 5 เกียร์ครับเป็นเบอร์ 12 43 เหมือนกันนะครับ อัตราทดเดียวกัน ครับเดี๋ยวเรามา test ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าหอนดังหรือเปล่า
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า รอบ 2,000 นะครับ จะวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ จะวิ่งอยู่ประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ รอบ 2,000 ครับ แต่ถ้าเป็น 5 เกียร์นะครับ 5 เกียร์เนี่ย จะอยู่ประมาณ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ข้อแตกต่างกันก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับผม ก็ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ ร้าน KP Diesel อะไหล่ยนต์นะครับ ก็ ขอบคุณครับผม